ฟอร์ดิบ็อกเกอร์
คำเตือน คลิปนี้อาจมีคำหยาบคายและภาพที่ค่อนข้างรุนแรง
ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรใช้เก้าอี้ในการรับชมนะครับ
เฮ้ยแล้วผมเป็นด้วยนะประเด็น
Make them remember what they did to us, Jason.
โคตรคนจริง
Kill them.
เย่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  เย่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 ปาเตที่ล็อกเก นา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  ลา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  ไปยาวๆเลยรอบนี้ วิ่งกันแบบตรงกระเพกเลยเนี่ย เราต้องเป็นเจสันผู้แบบกล้าหาญครับชาญชัย น่ารักคิคุอาโนเนะ ได้ perk มาเพิ่มเลยนะ perk 2นะฮะ ช่วยในการแบบว่าไอ้นี่ มองเห็นระยะเป้าหมาย โอเค เข้าไปในบ้าน แล้วก็ กดปิดประตูไม่ได้ด้วยนะประเด็น วางอาตรงนี้ไม่ได้ด้วยเซ็งเลย วางนอกบ้านได้อะ โอเคงั้นวางเลย แถวนี้ไม่มีกับดักเยอะให้เราวางได้เยอะแยะเลยฮะ ผมว่าวางตรงไหนก็วางได้เอาจริงๆแต่ว่าวางในบ้านไม่ได้นี่เด็คือข้อเสีย เสียดายเลยเสียจุยเล็กเสียจุย ทั้งที่ก็เห็นความสว่างอยู่แล้วในด้านมืดของแต่ละคน นี่วางกับดักแป๊บ เฮ้ยตรงนี้มันมีคนด้วยเนี่ย เฮ้ย อ๋อมีคนติดกับดักอยู่ตรงนั้น เขาท่าทางจะเจ็บหน้าดู ท่าทางจะเจ็บหน้าดูนะ ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว จาม นะ จาม ออกจากทางหน้าต่างอะฮะ ไปไหนแล้ววะ หายไปแล้วเหรอ ออกไปทางหน้าต่างทำไมไม่เห็นออกไล่ออก เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ คือเราต้องพังประตูทุกด้านปะ ดีอะ ทุบทุกด้าน ทุบทุกด้าน เขาเรียกว่าเปิดบานให้เข้าไป เย่
โอเคงั้นก็ท่านนิวมาต่อเลยก็ได้ทางนู้นเขาเจน้ำมันด้วยแล้ว
ไหนท่านเจอน้ำมันตรงไหนท่านแบงค์ สวัสดีพวกท่านทำอะไรกันน่ะ เย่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 ปาเตที่ลอกกี สวัสดีสวัสดีสวัสดีท่าน
ทราบกำลังไป
สวัสดีสวัสดีคุณนิวสวัสดี
มาตามผมมาตามผม
ใช่ตามกรอยู่ตามกรอยู่ ตามกรยาวๆเลยกรไปไหนกร รอด้วยรอด้วยกร รอด้วยรอด้วยรอด้วย นี่ไงจับโอ้โหจับไม่ทันเลย หาย ไปไหนก่อนไปไหน ไปไหนก่อนไปไหนไปไหนมาดิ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 เลยมาดิเลยโอ้โหถีบพันได้ไง
ผมมีกุญแจครับ
From me, Jason.
โอ้โหมีประแจด้วยนะ
Let them.
โอ้โหมีดอันนี้โหดเว้ย ใช้ได้ใช้ได้ ดูดันดีดูดันดี
ใส่หมดแล้ว
อ้าวเติมแล้วเหรอ
หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว ท่าเรือแถวนี้มันมีท่าเรือในตำนานด้วยป่ะเนี่ย
ขึ้นเลยแอลลัน
นี่ไง มาดิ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 เลยมาดิเลย
รถจัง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 
นี่ไง นี่ไงตาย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 บีบบีบ
มาเร็วทุกคนขึ้นมาด่วนตายหาแล้วไงเดี๋ยว
Don't stop, Jason.
สตันหน่อยสตันหน่อยใครก็ได้
They deserve to die.
สตันหน่อย
Make them suffer like
โอ้โห สตันสตัน
ช่วยไม่ได้ฮะ
hurt you, Jason.
ท่านนิว
ที่นี่ต้องมีคนตายครับที่นี่ต้องมีคนตายครับ
ชีตังเมโป้ง ชีตังเมโป้งชีตังเมโป้ง
แนว
ท่านนิวตรงนี้นี่
ไปเลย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 
ชีตังเมโป้งชีตังเมโป้ง
เร็วเร็วเร็วเข้ามาเร็วเอาท่านนิว
ไปไปไปให้นิวคุงขึ้นไปไปดิ
ท่านนิวเร็ว
บอกทางผมด้วยชิบหายแล้วไง
มานี่มานี่มานี่
เวรกรรมโอ้ย
มานี่มานี่มานี่ลงจากรถมา
เอาไงเอาไงเอาไง
ลงจากรถมาลงจากรถมา
ท่าน ทำอะไรเพื่อนผมท่าน
ลงจากรถมาลงจากรถมาลงจากรถมา
ทำอะไรเพื่อนผม
นี่ไงนี่ไงนี่ไงทำอะไรท่านทำอะไรท่านดูดูดูไว้ดูไว้
ท่านทำอะไรเพื่อนเอาตายแล้วเหรอวะเฮ้ยตายแล้วเหรอ เวรกรรมเฮ้ยท่านนิวไปเลยไปเลยไปเลยไปตรงเรือเลย
นี่ไง นี่ไงคนหนึ่งเหรอ
Yes.
มา
ท่านนิวทำอะไรเพื่อนผม
อะไร
Yes.
ฮะ
อะไรอะไรท่านแบงค์อะไรอะไรอะไร
อะไรท่านเอ้ย
Kill for mother.
มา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 โอ้โห
ท่านอะไร ทำอะไรเพื่อนผม
คุณนิว
ตันเลยตันเลย
Jason.
ท่านอย่าห้าวท่านอย่าห้าว
มึนเลยมึนเลย มามาท่านแบงค์มา
ท่านเจอผมท่านกล้าห้าวเหรอ
โอ้โหท่านเจอผมท่านกล้าห้าวมามาเดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลย
ไปเลยไปเลยไปเลยผมไปที่หนึ่ง
โอเคโอเค
เดี๋ยวรู้เลยท่านแบงค์เดี๋ยว
ท่านนิว
สองคนสองคน
ท่านมาทางนี้มาทางนี้เอาโอเคโอเคขึ้น
ดวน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 
มันล้างตัวหมด
รถดีกว่า โอ้
อุ้ยชิบหายละ
ล้างตัวหมด
ไปไหนไปไหนท่านไปไหน
ไปแล้ว
ไปไหนกันไปไหนกัน
ไม่ทันแล้วไปแล้วท่าน บ๊ายบายลาก่อนเว้ย
ไปบายลาก่อนด้วยเลย ไปไหนท่านไปไหน
โอ้
เอา
ไปรับก่อนด้วยไปรับก่อน
โถย
รถชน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 ลงมาลงมาลง
ลง
ไม่ชิบหายแล้ว
มาลงมา มีเรื่องจะคุยด้วยมีเรื่องจะคุยด้วยมีเรื่องจะคุยด้วย
โอ้ยท่าน
ไม่
พอดี
อยู่อะไร
คุย
เลยอยากคุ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 ยมากโอ้โห
เพื่อนผม ท่านอยู่อะไรเพื่อนผมอยู่อะไรเพื่อนผมฮะ
โอ้โห
ท่านอย่าห้าวแถวนี้ท่านนี่ไม่เข็ด
โอ้โหอย่าห้าวแถวนี้ด้วยนะ
No matter what they do to you,
เอาผิดด้าน
you cannot die.
ออกผิดด้านด้านไหนด้านไหนนั่นเรียวแล้วไหน
อันนี้คงไปไหนอะ
Never die.
โอ้โหทุกคนแลดูห้าวเป้งมาก ไอ้นี่ไงละเปียวเตรียมตัวไปวัดได้เลยละเปียวโอ้โห แต่ละคนเว้ยดูดันจริง
ท่านแบงค์ท่านแบงค์
อะไร
ๆ ใจมามาก
Come on come on
ชั่วโมงนี้
โอเคโอเค
อีกท่านหนึ่งตายยังอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
ยังไงท่านยังไง
ท่าน น่าจะไปแล้วไปเร็วไปเร็วถอยก่อนถอยก่อน
ไปไหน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 คุยกับผมก่อน
สวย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 
โอ้โห พี่ไปจังเลยไม่รอคุยกันก่อนนะ ผมอุตส่าห์จะรอคุยกับพวกท่านนะหน่อยเซ็งเลย อ้าวอยู่คนเดียวอยู่ลำพังว่าเว นี่ไงเก็บได้พอดีเลย อยู่ตรงนู้นกันนี่เอง พะโถเอ้ยรีบไปไหนกันนะ รีบไปไหนกัน คุยอะไรกันอยู่ทำอะไรกันอยู่พวกท่าน เออ โคตรใจมา เฮ้ยไปไหนไปไหนไปไหน ไปไหน ไปไหนไปไหน โอ้โหยิงสตัน เจ็บเจ็บหนักเจ็บหนัก โอ้โหเจ็บหนักไปไหนไปไหนไปไหนกันรอด้วยรอด้วย
ไปได้ ไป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 
ไปไหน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 
ไปหนีไป รอดแล้วกู
รอดแล้วด้วยนะโคตรใจมา รอดแล้วด้วยนะ
บับได้ อีบ้าอย่ากูอย่าไม่รอดหรอก
ไปไหนท่านไปไหน ไปไหนท่านไปไหนไปไหน คุยกับผมก่อนดิคุยกับผมก่อนคุยกับผมก่อน
นั่นแหละตรงไปยาวๆ
คุณดิวคุณดิวคุยกับผมก่อนผมเหงาผมเหงา คุณดิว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  แหมอุตส่าห์ล่องลอยเลยนะแล้วรีบรีบริว ไปยาวเลยคราวนี้ โอ้โหไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้ว ตาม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  โอ้โหแย่เลยทุกคนแบบล่องหนหนีหายผมไป
ดี
เสียใจเลยเมื่อกี้
My God
คนเลยแหละ
<laughs> ฆ่าได้สองคน
ฆ่าเธอ
ป๋า
ทางออกช่างไกลเหลือเกิน
กำลังดำน้ำเลยเมื่อกี้กำลังดำน้ำดูปะการังเลย แต่แล้วเขาก็ได้เดินทางกลับบ้านที่แสนสงบสุขของเขาอีกรอบหนึ่ง
กลับบ้านดีกว่า
ใช่ใช่ใช่และกลับไปคุยกับคุณแม่ที่เคารพรักของเขา ด้วยความหวัง
โอ้
สุดยอดไปเลย
ได้
I gotta get out of here now.
ถ้าผมอยู่แถวเต็นท์เนี่ยนะประเด็น ชิบหายแล้ว เต็นท์ไฟมันไม่ค่อยมีอะไรให้หาด้วยดิ แต่ถ้าหาข้างในนี้เนี่ยน่าจะพอเจออยู่นะ คิดว่าเรายังพอมีความหวังอยู่ครับ ความหวังอลิบหลี ก็สามารถเปลี่ยนทุกที่ได้ เอาชิบหายกดผิด โอเค ปิดประตู จากนั้น ล็อกประตู แถวนี้มีอะไรให้เราหาบ้างดูแป๊บ ตู้นี้เอาไว้หลบอย่างเดียว ได้ถังน้ำมันมาเว้ย มาเชเต้ แล้วดูที่ว่าในนี้มีอะไร ล็อกไว้บ้านหลังนี้ เฮ้ยในนี้มีอะไร โอ้สเปรย์เพิ่มเลือดพอได้อยู่ แล้วเก๊นี้ โอ้โหไม่มีของ มีอันนี้มี ฟิลเตอร์ เอาไว้ช่วยทำไฟ เดี๋ยวนะมีอะไรอีกมีอะไรอีกข้อแป๊บ ข้อแป๊บ แถวนี้มันเหมือนสถานีวิทยุเลยเนี่ย พอได้อยู่ เราลองเดินเดินดูหารั้วตรงอื่นบ้างเผื่อเจออะไรดีๆ พื้นที่ตรงนี้ก็ต้องล็อกไว้ หรือเปล่า ห้องน้ำนี่หว่า ห้องน้ำมีสเปรย์เพิ่มเลือดอีกแล้วเก็บมา จากนั้นดูดิว่าในนี้มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม ไม่น่าจะมีนะ ลองหายทั่วฮะลองหายทั่วเผื่อเจออะไรดีๆ ในนี้มีอะไรเปล่า ในนี้มีกระทะ ที่เลื่อน มีแผนที่ โอ้โหไม่กอดเลย ฟิลเตอร์ไม่มีฟิลเตอร์ แต่มีถังน้ำมัน ดุดันดีฮะ โอ้โหกระโดดมาแบบนี้ใจไม่มาเลย แถวนี้มันมีรถให้เราแบบได้เจอไหมเนี่ย ไม่น่าจะมีเนี่ย คึบ เข้าไปแล้ว โดดเข้าไปในกองไฟ เดี๋ยวนะ โดดกลับมา ยังพอรอดอยู่มั้ง คิดว่าต้องเดินไปหาทุกคน เราต้องเดินไปหาทุกคน
ที่นั่งจะได้ไปเลยครับผม
สวัสดีท่านแบงค์
ท่านครูเจอน้ำมันปะวะ
เจอท่าน
เฮ้ยโอ้โห ท่านเอาอะไรมาท่านกดแซดค้างดิกดแซดค้างไว้
กดแทรกค้าง
กดแซดค้างไว้เลยท่าน
อ๋อโอเคแป๊บนึงแป๊บนึงฮะ
กดแซดค้างไว้
กดยังไงกดยังไง
เดี๋ยวผมใส่ให้ผมใส่เร็วสุดกดท่านกดแซดค้างไว้ก่อน
อ๋อ โอเค
โอเคเอามา
โอเค
ท่านเอาของผมไปก็ได้ท่านเอาของผมไปก็ได้
ไม้เบสบอลเนี่ยนะ โอเคท่านแบงค์ใส่เลยท่าน
ไปได้เลยเนี่ยเช็ดเพชรลุย
ลุยเลยท่าน จะไปทางไหนอะใครกดกุญแจ
หนีสิ <laughs> ผมมี ต้องรอผมสตาร์ทก่อนค่อยขึ้นได้
เร็วๆท่านเร็วๆอ๋อรอสตาร์ทเครื่องก่อน มีรอสตาร์ทเครื่อง
เดี๋ยววนรอบหนึ่งแล้วกัน
Holy shit!
ลุย
โอเคไปท่านแบงค์ไป
ขึ้นมาท่านขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นแล้วใช่ไหม
ส่งผมกลับบ้านด้วยโอ้โหไม่เคยขึ้นรถมาก่อนดูท่านแบงค์นี่สายขับบ้านขับเร็วใช่ไหม
ไปนะ
สายพระเอกเดอะแฟลช
เราเหลือแค่ 4 คนไปต้องไปรับมายะมายะอยู่ไหนมายะ
ไปเลยท่าน
โอ้มายะอยู่ไกลมาก
เหลืออีกคนหนึ่ง
เตะคนหนึ่งด้วยนะ
ใครอยู่ใกล้ถนนจะได้เรารับครับผมใครอยากไป
ใช่ใช่ใช่รอจอดรับเลยท่าน
อยู่ใกล้ถนนเข้าไว้ครับผม
รอจอดรับเลย
มายะวิ่ง
เวรกรรม
ใจมาท่าน
ออกมาเร็วเดี๋ยวไปรับต้องไปรับมายะท่านแบงค์
อ๋ออยู่ตรงไหนอยู่ไหน
โอเคครับ ก็ได้อีกคนหนึ่งอ่ะ
ขวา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 
ขวาขวา
มายะวิ่งมา
ค่อยขับค่อยขับ
โอเค
เดี๋ยวเราต้องรีบถอยหลังนะ
ค่อยๆเป็นค่อยไป โอ้ย
ท่านแบงค์
ชิบหายแหละ
เนี่ย
ท่านแบงค์ทำไมท่านขับรถแบบนี้
แซวนิดหน่อยท่าน
ไม่ดีไม่ดีท่าน
นะ เนี่ยผมรอเฉยผมจอดรอเฉยไม่ใช่อะไร
อ๋อจอดรอเฉย
เหรอคะให้มายะ
รอดูเชิง
เลยท่านเลย
มา
มันทางนี้ผมขอทางออกอ่ะ
เฮ้ยเอาเฮ้ยโอ้โหโอ้โหมาแล้วดูดันดูดัน
โอ้ยเขาตบดื้อๆเลยเหรอ โอ้ยว่าใคร
ดูดันดูดัน
เวรกรรมเอ้ย
ดูดันดูดัน
เร็วค่ะเร็วเร็วเร็ว
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยใคร
เราฟันอยู่ มายะขึ้นมายะขึ้น
ขึ้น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 รถขึ้นรถขึ้นรถไปเลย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 
ออกไปฟันหน่อยออกไปฟันหน่อยไปฟันหน่อยโอ้ย
โอ้ยไปไหนไปไหนไปไหน
โอ้ยช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อยแล้วช่วยผมหน่อยฟันมัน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 
ออกไปฟัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปไปไป
ฟันมันแล้วฟันฟันเอาไปฟัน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 โอเคสวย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 ยอดสวยยอดสวยยอด
นี่ไงเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยไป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 
โอ้โอ้
ไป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 ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ ขึ้นรถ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 เร็ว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 
อ่า อ่า
ไปไปไปท่านแบงค์ไป
อ่า
ท่านแบงค์เร็ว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 
โอเคไปแล้ว
Actually work.
เออไปไปท่านใจมาใจมา
ผมไปอีกทางดีกว่าทางเนี้ย
ชั่วโมงนี้ โอ้โห
ใช่แล้วเราต้องไปอีกทางนึง
แต่ว่าเขาดักเลยนะ แม่งโคตรโหดเลยเมื่อกี้สายดูดันมาไงวะ
ทางไหนวะที่ผมต้องออกไปอะทางไหนวะ ซ้ายนี่เหรอ
เปลี่ยนให้มายะขับไหม
เปลี่ยนให้มายะขับไป
เย้
ซ้ายไหน
นั่นสิ เขาไม่อยู่แล้วเหรอ
เร็วเร็วรีบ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 มายะ
เดี๋ยวเร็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 วใจมาใจมาใจมา
ผมไม่รู้ทางวะท่านไปขับเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
แล้วมันไปไหนอะเจตันไปไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกันหายไปไหนแล้วไม่รู้
อยู่หายไปดื้อเลยเว้ย
หลับคาคอโคตรโหด
ดีดี
เขาไม่ดัก
ทำไมเขาดุดันขนาดนั้นหลับคาคอเลย
ออก
ใจมามาก
ดักทางออก
อ๋อดักทางออกนึกว่าหลับคาคอ
ดักทางออกไม่ใช่เราคาคอ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะอะไรวะ โอ้โห ปล่อยตาลายเต็มไปหมด
เพราะว่าเราวนกลับมาทางเดิมหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องแล้วถูกต้องแล้วขวาเลยท่านออกขวาเลย
ไอ้เหี้ยทุกคนเมื่อกี้บักไอ้โคตรฮาไอ้สัส
เออ
บัก
บักอะไรอะ
อ๋อบักทางออกป่ะเขาบอกบักทางออกเปล่า
ลาก่อย ออกบักแล้วไปติดว้าไปติดบักทางออกขยับไม่ได้
ใช่ใช่ ถ้าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
ต้องได้ว้าอีกทีอะไรอย่างนี้
เออใจมาเลย
โหลาก่อยเลย
โอ้โหโชคดีทำดีแปรตูท่านเจอกันโอ้โห ขับรถออกอย่างไว
เขาไม่มีบุญจริงๆท่านแอรอน
อารอนหลุดแมปแกเห็นปะ
ไอ้เหี้ยโคตรฮาควายเหี้ย
วันนี้เขาจะได้ฆ่าผมไหมเนี่ย
มาดูกันว่าเขาจะได้ฆ่าใคร่บ้าง
ไม ที่จริงผมฆ่าได้แล้วเว้ยแต่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น
หลุดแมปเลย
Mommy has a reward.
ว้าไปหลุดแมปไง
หลังจากที่ผมโดนตียี่ผมหลุดออกมาถึง
ใช่หลุดออกแมปเลย
โดนตีหลุดแมปอะ
ลุกออกแมปไปเลยเหรอดี
ใช่
ทำได้ไงวะเนี่ย
โคตรใจมา
โคตรอะ
มันรู้ไหม
ไม้ทันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
มันเกิดอะไรขึ้น
ผมเหวอ10 วิอะเพิ่งมารู้
ใจไม่มาเลยท่าน
อารอนลอยออกแมปไปเลยอะ
โคตรฮา
I can't believe he killed them.
ลองรีบหนีครับชั่วโมงนี้ เฮ้ยเดี๋ยวนะมีไม้ เพิ่มแบบการตีได้เนี่ยเอาจริงๆงานนี้ใจมามาก เราต้องวิ่งไปยาวๆชั่วโมงนี้ วิ่งไปยาวไปยาวไป ขึ้นไปข้างบนดีกว่านะเนี่ยให้จะปลอดภัยกว่า เดี๋ยวนะชาร์จ stamina กัน เราต้องชาร์จ stamina ใจมามาก เดินไว้เดินไว้เดินไว้ เดินไว้เดินไว้เดินไว้ อ๋อไม่ต้องวิ่งมากก็ได้นี่หว่าเดินย่องๆก็ได้ เฮ้หวัดดี หวัดดี
แป๊บนะคะ เหมือนได้ยินเสียงเจสันใกล้
เจสันมาเหรอ เจสันอะไรเจสันเวอร์ชันท่านแบงค์
ๆเจสันเซแฮมอะค่ะ
เจสันเฟแฮม เจสันแบ็คแฮมเปล่า
อันนั้นนักบอลนะคะ
อ๋อนั่นมันวิลลี่แบ็คแฮม ล็อกประตูเลยลูก อย่าปล่อยมันไว้ เดี๋ยวโผล่มาชิบหายเลย โอ้โหตู้นี้ไม่มีของเลยเว้ย ทำไมไม่เจอของเลย
ไม่เจอเหรอท่านมาเอาที่ผมนี่
ไม่เอาอ่ะกลัวท่านแบงค์
มาเอาที่ผมนี่ไปไหนฮะ
เกรงใจท่าน
เฮ้ยหูโคตรเยอะมาทำอะไรกันตรงนี้กันเนี่ยฮะ
ท่านแบงค์อย่าเพิ่งมาท่านแบงค์อย่าเพิ่งมา
มาทำอะไรกัน มายาแล้วล่ะ ยังไม่แต่งเลยจะมายาอะไรท่าน
อย่าที่ไหนอ่ะ เย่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 โอ้ยท่านแบงค์ปล่อยให้ผมไปเถอะ
ไปไหน อ๋อท่านนี่ท่านเองเหรอเนี่ย
เออดิ ผมแล้วท่านมาปักมีดใส่ผมด้วยนะ เจ็บไหมเนี่ยท่าน
เจ็บไม่เจ็บไม่รู้ที่ผมปักไปแล้ว
เออเจ็บปวดท่านรวดร้าว
เนี่ย
ท่านแบงค์ทำอะไรท่าน
ไหนเขาจะรอด
ผมว่าผมไม่รอดแน่ๆเลยงานนี้ โอเคพอยังไปได้อยู่ เฮ้ยตรงนี้มันมีที่ที่เราไปได้บ้าน หลังหนึ่ง ตรงนี้แหละพอได้อยู่ เดินแบบช้าๆไป slow life slow life นี่ไงล็อกประตูเลย เรียบร้อยทีนี้หาของได้สบายๆแล้ว เริ่มจากประตูนี้กัน แถวนี้มีตู้ นี่ไงมีตู้ที่เก็บได้ ฟิลเตอร์พอดี ช่วยได้อยู่ ไม่มีอะไร เดี๋ยวนะอ๋อตรงนี้มีให้ ดูสองอันเลย ฮัลโหลสวัสดี มีใครอยู่ไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณนิว
อยู่ครับ ขอโชคดีครับอุ้ย
อ้าวโชคดีไปไหนครับ ไปกันแล้วเหรอ
กลัวครับโอ้ ยัง
รอผมด้วยรอผมด้วยผมยังไม่ไปไหนเลย ผมยืนถูมา
เต็มแล้วคุณไปไกลๆ
อ้าวเฮ้ย น่ากลัวมา
น้ำมันก่อนเอามาที่รถหน่อย
ตรงไปแล้ว เลี้ยวขวานะ
พี่ผมใส่เรียบร้อยแล้ว
ตรงไปแล้วเลี้ยวขวาเลยนะ ผมต้องไปทางไหนเนี่ย
ก่อนมีแผนที่ปะ
หาไม่เจอเลยทางที่จะไป
ก่อนมีแผนที่ปะ
นี่ครับ
โอเคผมรู้แล้วผมจะไปทางไหน สองเป้าหมายนั่นคือเป้าหมายหลักที่ผมต้องไปสินะ
เอ๊ะไหนทางออกอยู่ไหน
ตรงไปตรงไปตรงตรงตรงแล้วค่อยเลี้ยวขวา อี
อ้าวเฮ้ยเขา
ระวังระวัง
ขับเรือไปแล้วเลย
ครับ
แทนที่จะไปแทน
มีรถอยู่ตรงนี้
กลับ
ฉัน
ผมก่อนทำไมแหละ
ใครมีฟิวไหม
แล้วก่อนล่ะก่อนก็ไปได้
เรามีฟิวเรามีฟิวเรามีฟิว
เดี๋ยวเราโทรศัพท์ให้เอา
เอามาใส่ตรงตัวโทรศัพท์อะ
มา
ไปซ่อมเร็ว
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
ข้างบ้านข้างบ้านค่ะ
วาง
ข้างบ้านนะ
ตรงประตูที่ว่าพังอะค่ะ
บ้านใหญ่อะ
อ๋อโอเคได้กำลังไปกำลังไป
พ่อเราเป็นตำรวจ
พอเราเป็นตำรวจโคตรยศใหญ่เอาโดนแถบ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 
ตำรวจจะมาไว
โดนแถบโดนแถบโดนแถบ โดนแถบโดนแถบโดนแถบ โอเค
เร็ว
ทำอยู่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 
คนที่ขึ้นเรือไปแล้ว
โอ้ยโทษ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  โอเคเรียบร้อยเรียบร้อยทำเสร็จแล้ว
ทำอะไรเรียบร้อยอะไรท่าน
ท่านแบงค์ท่านแบงค์ใจเย็นท่านคุยกับผมก่อน
ไม่มีเสร็จเนี่ยผมก็พังต่อแค่นั้นเองผมก็พังต่อแค่นั้นเอง
คุยกับผมก่อนท่านแบงค์คุยกับผมก่อนท่านแบงค์ คุยกับผมก่อนท่าน
ผมเห็นท่านทำอะไร
ท่านแบงค์ท่านแบงค์ทำอะไรท่าน
ฮะ
ท่านแบงค์ทำอะไร ท่านแบงค์จะปามีดอีกแล้วเหรอ
วิ่งไปเขาตายเลยเวรกรรม
โอ้โหท่านทำไมไปทำร้ายเขาอย่างนั้นท่านเด็กไม่ดี
ท่านอยากจะโดนด้วยคนไหมเอาท่าน
ท่านไม่โดน
ออกมาทำไมฮะ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนผมไปแล้วท่าน
ท่านออกมาทำไมฮะ วันนี้
ท่านแบงค์ใจเย็น
ท่านตนนะมานี่
ท่านแบงค์ท่านแบงค์อยาเฮือเฮือเฮือ
ท่านต้องโดนหนัก ยัง
เฮือโอ้โห
ไม่พอ
โอ้โห
โอเคพอ
โคตรแขน โคตรแขน
ถ้าเมื่อไหร่
หัวหลุดด้วยชิบหาย โคตรโหด
แม่ง ฟันท่าซามูไรเลย